บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ก็สบายดีทุกท่านนะครับผม มา ลุ้นกัน FC ลุ้นกัน ลุ้นกัน โอ้คนลึกเว้ย โอ้โห อุ้ยออกซ้ำ เดี๋ยวอีกหน่อยออก มันกัดจริงนะจะเล่นกับมันนะ บาดเจ็บนะครับผม มีดูรังหน่อยเฮ้ย ดูรังมัน อู้อู้ อู้อู้ นี่รังมันโอ้เขี้ยวหนักโอ้หนักโอ้โหดูสิดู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  ดูดูดูใครดูรังมันดูดู โอ้ รังนี้ผมมาแต่ต้นเลยนะหนักมากเลยหนักเต็มเลย รังเดียวได้เป็นกิโล ให้เพื่อนดูนี่ ดูครับดู นี่โอ้โหดู เนี่ยเทียบเลยนี่ครับผม ไปไปไป ไปตัวนี้ห้ามมันลุกไป เอากลับไป เอ้ย ไป ไปไป ก่อยจะกินมันมันเช่นนั่งแง่ทรมานมากที โอ้ย แต่ว่าเราไปกวนมัน มันอยู่ดีของมันเราไปเยี่ยมัน ตัดได้แหละ ไปออกไป ไม่ออกไปตัวห้ามเอาไข่ไป ไม่ ไม่ไประวังนะลงน้ำนะจ๊ะ เอาไข่ไปด้วยเอฟซีนะ ดู ความไปแล้วเอาไข่ไปด้วยนี่ เอาไข่ไป ไม่ เอาไข่ไปก็ตายดิเราคิดอะไรล่ะ กัดเลยเฉยนะ โอ้ทรมานมาก FC สุดยอดครับผม สุดยอดเลย กัดจริงเลยครับ โอ้ ยอดของกัด FC กว่าจะออกมารูปร่างครับ เอ้ยสุดยอดเลย เจ็บปวดทั้งตัวเลยบวมทั้งตัวเลย โดนกัด โดนกัดระบมทั้งตัว โอเคครับโอเค ก็ จะขายได้อยู่ประมาณ100 บาทนะครับ นี่ครับ โอเค โอเคครับ กว่าจะหมดได้นะนานพอสมควร นี่ เล็กน้อยหาเก็บเอาแล้ว มันก็กินเลยนะครับ FC นะ ดูลีลามัน โอเคครับนี่ครับ ไข่มดแดงสวยๆนะครับผม FC นะ แจ๋วนะครับผมรอครับสวัสดีครับ